พวกเรามากันสองคน นี่ คนนี้ แล้วก็ผม คือผมแข่งวิ่งบางเหนียว อีกคนหนึ่งอะเสื้อบางเหนียวปกติ ก็ไม่มีอะไรทำแหละ แค่มาจะถ่ายคลิปเดินเล่นเดินเล่น ว่าเอ้ยซอยเนี้ยเป็นไงมั่ง อ่ะ ไปดูกัน หมดเวลา ไม่ใช่ ตกใจหมด นี่ดู แถวบ้านแถวเนี้ย บอกไม่ได้นะว่าแถวไหน แงวอ่ะ ถ้า ผมจะเข้าไปดีไหม ถามเพื่อนก่อนไปนะ อ่ะ ผมจะเข้าไปแค่ประมาณแบบ ตรง นี่ เดี๋ยวเดินไป ไปคนเดียว ไม่ต้องเข้า ไม่ต้องเข้า เดินไปคนเดียวนี่ ไม่ต้องเดินให้สุดเพราะว่ามันอันตรายนะแถวเนี้ย นี่ ประมาณนี้ นี่ มืดมาก วิ่งกันครับ เหนื่อย ขอพักก่อนนะ หยุดกล้องก่อนแป๊บเดียว ทุกคน ผมจะเตะบอลไปถึงนู่นไป มาถึงเป้าหมายแล้ว แต่ก็ ยังไม่สุดๆ อุ้ย เพียงเท่านี้เลย ไม่ไหว วิ่งตั้งแต่นู่น 2 นาที อ่ะ ย่างบอลดีกว่า ยังไม่ได้ถือโทรศัพท์อยู่ เหนื่อย ตัวไหน มาแล้ว คนวิ่งช้า คนวิ่งช้า วิ่งช้าเกินตัว
นู่น นู่น
ตัวเดียวขอตัดต่อ อ่ะ ตัดมาอีกรอบ บางคนน่าจะสงสัยที่เพิ่งเข้ามา เนี่ยตรงนี้ เนี่ย ถ้ายอดวิวถึงแค่ 2 อ่ะ อย่าวิ่งไปถึงนู่น วิ่งแบบวิ่งจริงๆ อ่ะ ไม่พัก วิ่งประมาณสอง วิ่งไปถึงไฟนั่นน่ะ ถ้ายอดไลค์ถึง 2 นะ ไม่ถึงไม่เป็นไร ทำให้หมด แต่ขอให้ถึงแค่2พอ คลิปบางคลิปไม่เคยถึง2เลย มีแค่1คอมเมนต์คนอื่นก่อนจะเข้ามาก็ต้องรู้จักผมอะว่าผมเป็นแบบ เป็นเด็กพวกสไนอะเด็กสไนอะสไนเก่า45จังหวัดตรัง นี่ใครที่ติดระดับสไนหรือว่าติดระดับอะไร44นะ ชวนมาเล่นหน่อย จังหวัดอะไรก็ได้ อายุเท่าไหร่ก็ได้ครับ ไหน เนี่ยเสื้อวิ่งเบอร์2บางเหนียว ใครรู้จักโรงเรียนบางเหนียว จังหวัดภูเก็ต อยากเรียนมาเรียนกันได้เลยอยากเรียนมาเรียนกันได้เลยนะฮะ ขอหยุดเหมือนเดิมเดี๋ยวไปคุยกับเพื่อนก่อนเปิดคลิปกันต่อเลย เนี่ยจะเตะกับเพื่อนคนนั้น
น้องก็เคยถ่ายนะแต่ว่าทำไม่เป็นพ่อก็ทำไม่เป็น
นะคนนั้น มาดู จะเตะ เอาตัว
ทำเหรอ
รับบอลรับบอล แล้วก็ถ่ายรับบอลดูนะว่าจะเข้าโกไหม เข้าเฉียดลอย ทำไมแบบ เตะเบาๆกันดีกว่าเตะแรงอย่าไปโดนคนอื่นเขา รอสัก2-3 ล้านปี นี่คือเส้นของผม
มาดูที่มังกร คลิป
ถ้ายอดวิวถึง2นะ ช่องมังกรSP ยอดวิวฉันใครกดไลค์ถึง2ฉันจะวิ่งจาก หน้าปากซอยเฮ้ยอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นไม่เกี่ยว ผมแค้น อะ ถ่ายอีกแป๊บเดียวเพราะว่าเบ็ดเหลือ 5% แล้ว เดี๋ยวเตะโชว์เลยเดี๋ยวเลี้ยงหลบ ในประตู บอกแล้วเลี้ยงหลบอย่างขาดลอย ในประตูถึงวิ่งอ่ะ ไหน จะหมดละ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ว่าง
ไม่มีที่ชาร์จ
เดี๋ยวถ่ายต่อยาวๆถ่ายกับไอ้เสื้อฟ้าหนู
เชือก
เสื้อฟ้านั่นเด็กบ้า เห็นปะถือบอลละอ้วนๆ ส่งบอลมาเลย อะไรวะเนี่ยไม่ได้ทันรับเลยได้ ก็แค่แค้นให้ดูเลย เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ เอาก็ยิงเองอะ ที่ฉันถ่ายอยู่อะ เข้าแล้วนะฮะ นี่โกง นี่โกง ไม่โกงฮะ เลยได้ฮะ เอาบอลมา เลี้ยงหลบดีกว่าไหมล่ะ เลี้ยงหลบอะ รถมา สว่างจ้าเลย ไหน
อุ้ย
ไม่เกี่ยวนะจ๊ะ ถ่ายคลิปอยู่ อะตัวมาเลี้ยงหลบเลย ขนาดเนี้ยมาเลี้ยงหลบเลย
ขาเลย
ตัวตัวเลย
พี่มังกรเมื่อกี้โดนขาตรงเต็ม
ตัวตัวเลย มาตัวตัว ตัวตัว วิ่งออกมา ใครได้สกอร์นี้ก่อนชนะนะ รอรถก่อน คนดู คิดว่าผมกับเนี่ย ใครชนะ ออก ออก
ผมชนะแน่นอน
ผมต้องชนะ คนดูคิดใคร ผมหนึ่ง นู่สอง เปิดเลยนะ มามามา เลี้ยงหลบ เลี้ยงให้เข้าประตู ประตูฉันอยู่นี่ ประตูเขาอยู่นู่น มา เลี้ยงเลย พุ่งออกมาเลย ใครได้ก่อนชนะ แค่หนึ่ง ชนะครับ ชนะขาดลอย ถึงกับบอกว่าไม่เล่นแล้ว น่าจะอารมณ์เสียนะเนี่ย จบคลิปเพียงเท่านี้ เฮ้ย เดี๋ยวต้องจบกับเพื่อนด้วยดิ เอาตัว ทำจบคลิปก่อน บอกเลย จบคลิป
อยากเอาไปเลี้ยงเลย
จบคลิปแล้วนะครับ แล้วนะครับ แค่นี้แหละ ไม่ไหวแล้ว พอไปชาร์จแบตก่อน แต่กี่เปอร์เซ็นต์วะ 2 4 ไม่ใช่ละ อ๋อ 248 250 โอเค หยุดเพียงละ ไปเร็ว